เป็น2 กิโลที่ ไกลมาก
ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจหน่อย ขอดู mini heart หน่อย
ตอนนี้ วิ่งมาได้14 กิโลครับ ใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 25 นาที รู้สึกล้าแล้วครับ พักเดินกัน ตอนนี้ น่าจะเหลืออีก5 กิโลสุดท้าย เติมพลังก่อน เจลพลังงานครับ ดีมาก ไปกันต่อ ตอนนี้18 โลครับ หน้าขาไม่ไหวแล้ว ล้ามาก แย่แล้วครับทุกคน2 กิโลสุดท้าย เดินได้แค่นี้ ตะคริวกิน ขึ้นเป็นริ้วเลย เป็น2 กิโลที่ ไกลมาก1 กิโลสุดท้ายครับ เราจะลอง อัดกัน พยายามวิ่งดู จะไหวหรือเปล่า ตอนนี้เราเดินมา1 กิโลเต็มๆไม่ไหว ใช้เวลาไป2 ชั่วโมง 35ละ เหลืออีก1 กิโลครับ ไป รอดูว่าเราจะจบกันที่เท่าไหร่ ไปครับ สรุป วิ่งไม่พอ500 เมตรครับ ตะคริว ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ action นะ อันนี้ของจริง ว่ากัน ไปต่อ
โอ้โหแต่ละคนดีเป็นมากนะครับ กรุณานิดนึงครับ สุดยอดฮะท่านผู้บัญชาการ
ก็เกือบแย่ครับ แต่ก็ได้มา เอาเรื่อง ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาพี่ชายครับ แกวิ่งจบก่อนเรานะครับ ก็คนเยอะมากดูดิ ไปรออยู่ตรง เมื่อกี้โทรหาเห็นว่าไปรออยู่ตรงจุด ฝากของ จุดฝากของ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แกอยู่ตรงไหน ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ฮะ ของ แรกในงานนะฮะ ก็จะได้ ข้าวไข่เจียว ขนมปัง แล้วก็ ผมได้มาเป็น ทอดมัน ข้าวหมูแดง ไก่กระเทียมแคนตาลูป นี่ของพี่ก็มีผัดไทย นี่แหละ ตามนี้
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>